นะคะบรรยากาศชั้น2เมื่อมาดูชั้นล่างนะคะ
สวัสดีค่ะ ช่อง DEKPLAY ตามกระแส อย่าลืมกดติดตามที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้DEKPLAYตามกระแสมาที่ร้าน โอ้
จูโม้งค่ะนี่นะคะ
เป็นคนเรียก
บรรยากาศร้านเขาค่อนข้างกว้างขวางนะคะ มีหลายโซนให้นั่งนะคะ มีหลายมุมถ่ายรูปด้วยค่ะ เป็นโซนคาเฟ่นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นโซนห้องแอร์นะคะ เข้าไปดูกันเลย นี่นะคะ จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ อันนี้เป็นอาหาร signature นะคะ เราสั่งไปมีข้าวซอย ไก่ย่าง แล้วก็ยำผลไม้นะคะ ที่เราโทรมาสั่งก่อน เพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าไก่ย่างต้องใช้เวลาทำนานนะคะ
พี่บีไม่นั่งตรงนู้นแล้วเหรอ
ไม่พี่ อันนี้จะเป็นพวกเมนูแบบน้ำนะคะ เป็นขนมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกไอติม ข้าวเหนียวมะม่วง ก็ไอติมปลาป่นนะคะ เป็นเอสเปรสโซ่นะคะ เป็นโซนหน้าคาเฟ่นะคะ ซึ่งสามารถเหมือนนั่งเก้าอี้ได้นะคะนี่ นอนสบายเลยนะคะตรงนี้ นู่นตรงนู้นเหมือนมีน้ำตกด้วยนะเขามีน้ำตกด้วยนะคะ นี่ จะเป็นโซนที่นั่งค่อนข้างเยอะ ชั้น2นะคะ มีที่ถ่ายรูปนะคะ นี่นะคะ
มันคือตัวอีหยังอ่ะ
มีตัวไก่ด้วย
มันคือตัวอีหยังอ่ะ
นะคะบรรยากาศชั้น2เมื่อมาดูชั้นล่างนะคะ ที่เราสั่งมามีไก่ย่าง ข้าวซอยนะคะ ซึ่งในรูปเส้นสีดำจริงๆเส้นไม่ดำ แล้วก็ยำผลไม้เฟรนช์ฟราย แล้วก็ต้าสั่งน้ำมะพร้าวนะคะ โอ๊กสั่งข้าวผัดนะคะ แล้วก็ และสั่งเป็นแอปเปิ้ลโซดานะคะ แอบถ่ายคนป่า อร่อยดีเห็นน่ากินน่าอร่อยนะ
ถูกไหม
อร่อย
<laughs> ต้าลองทำอย่างนี้ดิต้าลองข้าวไว้ดิ ข้าวไว้ตรงกลาง
เหมือนยิ้มเนี่ย
ต้าจะเหมือนยิ้มหรือเหมือนย่าง <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่นะคะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ นอนสบายเลยนะ นอนสบายเลยนะ มีที่นอนหลายที่นะคะมีอีกมุมโซนนู้นนะคะ นี่นะคะเรามีอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นขัว จูโม้งนะคะ
ถ้าใครชอบถ่ายรูปก็อย่าลืมมาร้านนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ และอย่าลืมติดตามช่อง DEKPLAYตามกระแสและเดลต้าพาเพลินด้วยค่ะ บ๊ายบาย รองเท้าหลุด
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher.